สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการตั้มแวะมาคุยครับพรุ่งนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะทุกอย่างก็จะปลดล็อกดาวน์ต่างๆนะครับก้าวเข้ามาสู่การใช้ชีวิตแบบ New Normal หรือว่าใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานะครับระบาดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนมีนาคมนะครับเมษามาพฤษภา3เดือนเต็มๆนะฮะที่เรานั้นต้องเผชิญอยู่กับโรคโควิด -19 โควิด -19 อยู่นะครับ1กรกฎาคมนะฮะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ทุเลาเบาบางลงแล้วนะครับเราน่าจะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกตินะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องเป็น New Normal แล้วก็กาดไม่ตกนะฮะวันนี้คุณผู้ชมครับผมจะคุยกับคุณผู้ชมเรื่องของ การเดินทางนะครับแน่นอนว่าชีวิตคนเราใน1วันเนี่ยต้องมีการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปทำงานไปเรียนหนังสือนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยวันที่1กรกฎาคมเนี่ยโรงเรียนก็เปิดแล้วนะครับแล้วก็หลายบริษัทเองนะครับหลายที่หลายการทำงานต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะเปิดเกือบครบเต็มรูปแบบนะครับดังนั้นการเดินทางเป็นเรื่องสำคัญมากนะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารต่างๆเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับน้องๆหนูๆนะฮะที่ต้องเดินทางไปเรียนหนังสือนะครับรวมทั้งคนที่ต้องเดินทางไปทำงานกันด้วยเนี่ยก็ต้องมาทำความเข้าใจเรื่องของการใช้บริการรถสาธารณะนะครับนะรถสาธารณะต่างๆเนี่ยเขาจะมีกฎระเบียบเรื่องของการใช้บริการต่างๆในการเดินทางนะฮะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องกาดไม่ตกเรายังต้องป้องกันโรคโควิด -19 กันอย่างต่อเนื่องนะครับผมขอแบ่งเป็น3เรื่องนะครับแบ่งเป็น3ประเด็น3เรื่องนะครับ1เรื่องของ จุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นก็คือตัวสถานีที่พักคอยนะครับหรือจะเป็น driver หรือว่าคนขับรถเองนะครับอันที่2คือตัวรถนะครับตัวรถโดยสารที่เราต้องใช้บริการต่างๆนะครับแล้วก็อันที่3คือตัวเราเองนะครับผู้ใช้บริการนั่นเองนะว่าอะไรต้องระวังต้องทำอะไรกันยังไงบ้างแล้วเขามีมาตรการอะไรยังไงบ้างนะหลังจากนี้ไปปุ๊บเนี่ยเราไปใช้บริการเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบนะฮะต่างๆที่เขาวางไว้เพื่อป้องกันโรคโควิด -19 กลับมาระบาดรอบ2นั่นเองนะฮะเริ่มจากสถานี ที่พักคอยหรือว่าสถานีขนส่งก่อนนะครับเขาบอกว่าก็จะมีการทำความสะอาดนะครับสถานที่พักคอยผู้โดยสารต่างๆนะฮะแล้วก็ มีการให้ทางเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดค่อนข้างที่จะบ่อยหน่อยนะครับเนื่องจากว่ามีคนกลับมาใช้บริการเยอะแล้วนะครับส่วนที่นั่งพักคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นั่งรอรถก็ดีหรืออะไรก็ดีพวกนี้เขาจะให้ลักษณะเป็นนั่งเว้นระยะห่างคือที่เว้นที่หรือ social distancing นะครับ แล้วการที่3ก็คือมีการคัดกรองนะครับคัดกรองคนที่จะเข้าไปในสถานที่หรืออาคารต่างๆที่เข้าไปใช้บริการนะครับของสถานีขนส่งก็ดีหรือว่าที่พักคอยรอรถโดยสารก็ดีนะครับมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับรวมทั้งการบันทึกข้อมูลต่างๆที่จำเป็นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องการตรวจวัดอุณหภูมินี่สำคัญมากนะครับถ้าว่ามีไข้ขึ้นสูงหรือว่าอุณหภูมิไม่ถูกต้องหรือว่าเกินมาตรฐานที่เขาตั้งไว้เนี่ยอันนี้ก็ใช้บริการไม่ได้เข้าสถานที่ไม่ได้นะครับอันต่อมาคือเรื่องของคนขับรถนะครับหรือ driver ก็บอกว่าพนักงานขับรถนะครับจะต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลา นะครับก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องตรวจอุณหภูมิวัดอุณหภูมิด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยพนักงานขับรถมีสิทธิ์ปฏิเสธผู้โดยสารนะครับที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยขึ้นรถได้นะครับอันนี้เป็นกฎเขาเลยนะฮะอันต่อมาเรื่องของยานพาหนะนะครับหรือตัวรถนั่นเองนะครับตัวรถที่ใช้บริการขนส่งพวกเรานะครับอันแรกเลยเขาจะทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสต่างๆภายในรถไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งนะครับที่เท้าแขนที่จับอะไรต่างๆพวกนี้นะครับโดยใช้แอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดทำความสะอาดอย่างดีนะฮะ เราก็ตั้งจุดบริการแอลกอฮอล์เจลล้างมือต่างๆบริเวณบนรถนะครับขึ้นรถปุ๊บจะได้ล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยจัดที่นั่งเว้นที่นั่งกันนะครับซึ่งก็คือ social distancing ซึ่งแน่นอนว่าในช่วงเดือนหน้าไปแล้วเนี่ยอาจจะให้คนที่มากลุ่มเดียวกันครอบครัวเดียวกันนั่งติดกันได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ผู้โดยสารทุกคนเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยขึ้นรถนะครับถ้าไม่สวมเนี่ย สามารถปฏิเสธการขึ้นรถการใช้บริการต่างๆห้ามเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดคือห้ามรับประทานอาหารบนรถด้วยอันนี้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นน้ำลายกระเด็นนี่อันตรายมากสุดท้ายเรื่องของผู้ใช้บริการก็คือพวกเราเองนะครับก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นรถต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับเว้นระยะห่างในการนั่งนะครับแล้วก็ห้ามรับประทานอาหารบนรถด้วยนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยต้องให้ เขาเรียกอะไรอะความร่วมมือกับพนักงานขับรถด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะเป็นการป้องกันโรคโควิด -19 กลับมาระบาดรอบ2นะฮะอันนี้เอามาฝากคุณผู้ชมกันยังไงการ์ดอย่าตกนะครับตอนนี้ต้องระมัดระวังนะเราจะใช้ชีวิตอิสระแบบเดิมไม่ได้แล้วเราต้องใช้ชีวิตแบบ new normal เอาล่ะวันนี้สุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยแบบนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ